อันนี้โกดังผู้ใหญ่สมัยนะคะ
เสียงดังกว่านี้หน่อยค่ะ
จ้ะโอเคจ้าวันนี้จะพาไปดูหอมค่ะ เป็นหอมที่โกดังนะคะ หอมนี้จะไปสายเมืองกาญราชบุรี วันนี้ขึ้น6 ล้อประมาณ9 ตันกว่า หอมพันหัวโดดหัวกลม แก่ง ปลูกได้เลยนะคะ แต่จะขึ้นช้าหน่อยอยู่ไม่เกิน15 วันจะขึ้นพร้อมกันหมด อันนี้เป็นมันจะมีพันธุ์บาร์มันพันธุ์กุหลาบ หัวแก่งหลอดหนา ทนต่อโรคทนต่อร้อน กลมเก่ง ใบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ ปลูกหน้าร้อน ไม่ต้อง ก็มีตัวนี้ก็จะไปให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างค่ะ เป็นหอมขน คนชื่อปุ้ย นี่หัวจะแก่งมาก3 เดือนกว่าแล้ว หัวสวยออกสี ถ้าจะเอาไปเก็บปลูก นู่นค่ะ เดือนสิงหากันยาตุลาถึงเดือนธันวาเลยนะตัวเนี้ย สวยจากใบยาว ตัดคลุกยาใส่ถุงไว้ได้ เก็บไว้ได้นาน ถ้าจะปลูกก็เวลามันขึ้นมาหลอดมันจะหนา หลอดออกจะสีเขียว แบบนี้ทุกตัวเลยนะ หอมอ่ะไม่ใช่ว่าเอาตัวอย่างมาสวยอย่างเดียว ตัวอย่างยังไงคืออย่างนั้น
ฟันหล่อ แม่ฟันหล่อ แม่เก็บฟันหน่อย
จ้าพาไปดูอีกนะคะ